มาเพจนี้สวัสดีทุกคนที่อยู่ใน YouTube ด้วยนะคะ ถ้าใครที่มาดูใน YouTube แล้วอยากจะเข้ามาดูในเพจก็สามารถที่จะติดตามกันเข้ามาได้นะโอโอเคนะคะวันนี้โบสวยจะมาแบ่งปันนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย การกระทำของเรานะหรือการกระทำของคนอื่นทำไมมีผลต่อตัวเราแบบนี้โบสวยจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกคนนะคะโบสวยเองเป็นพนักงานประจำนะทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ทำออนไลน์ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งติดตามกันยังไม่ได้รู้จักกันนะคะก็ เป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจนะกลัวดูไม่ดีกลัวการตัดสินไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองแล้วมันเรียกร้องความเป็นตัวเองมาตลอดเลยว่าเฮ้ยฉันอยากทำบางสิ่งบางอย่างทุกคนนึกออกไหมเราทุกคนมีบางอย่างที่อยากทำลึกๆเราทุกคนไม่เคยมีใครนะคะเหมือนกันเลย เราไม่มีใครเหมือนกันต่อให้เรารู้สึกว่าอยากเหมือนคนนี้แต่จุดเด่นของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเรามาเพื่อเรามาเพื่ออะไรทุกคนต้องรู้สิ่งนี้นะจุดประสงค์ในชีวิตของเราเราเกิดมาเพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องรู้แล้วตัวตนของเราเป็นใครพอถ้าเรารู้จุดเนี้ยค่ะเราจะกลับมาได้ทุกครั้งเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนไม่ดีนะฉันไม่ใช่คนอารมณ์หงุดหงิดนะแน่นอนทุกคนจะมีโมเมนต์ที่โอ้ฉันเครียดว่ะฉันหงุดหงิดว่ะฉันโมโหว่ะแต่เนื้อแท้อารมณ์แท้ๆของเรานะคะไม่ใช่คนแบบนั้น เราเป็นความรักเราเป็นความเมตตาอันนี้โบสวยจะพูดทุกไลฟ์เลยพอโบสวยรู้เรื่องนี้โบสวยรู้สึกแบบ ทุกคนเป็นความรักความเมตตาหมด พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำนิสัยบางอย่าง ที่ที่ไม่ถูกใจตัวเองไม่ถูกใจแบบโหหงุดหงิดอะไรออกไปเนี่ยมันเป็นนิสัยที่เราเองก็ไม่ชอบในตัวเองเหมือนกันนะคะ พอความรู้สึกนิสัยบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราไม่ชอบในตัวเองนั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนนะคะ และเราทุกคนไม่มีใครเหมือนกันแต่ทุกคนมาเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้จุดประสงค์ว่าเรามาเพื่ออะไรคือเราไม่ต้องไปแบบไปนั่งย้อนอดีตก็ได้นะคือไม่ต้องเป็นไม่ต้องมัวนั่งนึกก็ได้แต่เรารู้ตัวเองว่าฉันกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเพื่ออะไรเราจะรู้สึกสนุกแล้วก็อยากทำมันทุกวันนะคะโบสวยก็ถามตัวเองเลยนะทุกๆวันว่าเฮ้ยฉันกำลังทำสิ่งเนี้ยเพื่ออะไร ฉันกำลังทำฉันมาเพื่ออะไรฉันทำเพื่ออะไรนะคะเราก็ต้องถามเป้าหมายต่อไปคืออะไร ไม่ใช่แค่เอ่อทุกคนลองดูนะคะลองดูว่าสมมุติถ้าเราได้สิ่งนั้นแล้วอ่ะ มันความความรู้สึกดีมันจะเป็นช่วงหนึ่งใช่ไหมแล้วลึกๆแล้วเราแต่ละคนต้องการอะไรกันแน่ อ่าสมมติว่าเราได้ มีรายได้เพิ่มใช่ไหมคะมีอะไรก็ก็ได้ที่เป็นเป้าหมายของทุกคนพอเราได้สิ่งนั้นอะสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไรเราต้องการอะไรกันแน่นึกออกมันจะมีโมเมนต์มีความสุขในช่วงที่ได้แล้วทำยังไงให้เรามีความสุขได้ไปตลอดล่ะอ่าความสุขกับความทุกข์มันเข้ามาอยู่แล้วนะคะมันมันมาพร้อมกันเพื่อให้เราได้แยกแยะได้ว่าอ๋อเราจะเลือกอะไรวันนี้นะคะโบสวยอยากจะบอกข้อนี้กับทุกคนเลยว่าชีวิตของเราทุกคนเราเป็นคนเลือก ไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้อยากได้เรื่องทุกข์นะแต่ถ้าความรู้สึกมันอยู่แต่กับเรื่องทุกข์นั่นคือเรากำลังเลือก ฉันไม่ได้ต้องการให้คนมาโกงฉันนะสมมตินะคะแต่ความรู้สึกเราในหัวเราคิดถึงแต่เรื่องกลัวโกงฉันไม่ต้องการการโกงเราไปรู้สึกสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นนั่นคือเราเลือกอารมณ์นั้นให้กับตัวเองค่ะ โบสวยได้ยินคำนี้แล้วโบสวยรู้สึกแบบโอ้โหมันมันสุดยอดมากเลยคือการกระทำของเรา ไม่ได้มีผลแก่แค่เราคนเดียวเพราะเราทุกคนคือผู้สร้างผู้สร้างคืออะไรเราสามารถสร้างโลกของเรานะคะไม่ใช่โลกของคนอื่นนะอย่างเช่นฉันเลือกที่จะเสพอารมณ์ด้านทุกข์อ่ะเรากำลังสร้างชีวิตเราให้เป็นแบบนั้นหรือเราเลือกที่จะเสพอารมณ์ด้านสุขๆเรากำลังสร้างชีวิตเราให้เป็นแบบนั้น เห็นภาพไหมคะเราคือผู้สร้างและพฤติกรรมของเราการกระทำของเราหรือการกระทำของคนอื่นไม่ได้มีผลต่อเราคนเดียวมีผลต่อสะเทือนไปยังโลกใบนี้ด้วยโบสวยอยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกคน มากๆเลยค่ะคือ เราลองสังเกตนะบางครั้งบางคำพูดที่เราพูดไม่ดีออกไป หรือเพื่อนบางคนมาเล่าบางอย่างให้เราฟังปรับทุกข์กันเล่าให้ฟัง เราจะรู้สึกว่าเราได้รับความทุกข์ทันทีพลังงานนะคะ ที่เขาสั่นสะเทือนออกมามันกระทบที่เรา อ่ามีคนมาเล่าประสบการณ์ทุกข์ให้เราฟัง พอเขาเล่าให้เราฟังความรู้สึกทุกข์มันเริ่มเกาะกินตัวเราด้วยพลังงานของเขาก็สะเทือนมายังเราเพราะเวลาที่เราฟังต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยฉันจะไม่คิดอารมณ์อะค่ะมันจะมันจะไปจับเกาะเรื่องลบอยู่แล้วเราจะไปคิดเราจะไปต่อยอดว่าเฮ้ยฉันสงสารเขาจังเลยนึกออกไหมคะทีนี้พอมันมาสะเทือนที่เราไม่ได้ส่งผลแค่เราคนเดียว ทุกคนฟังนะ อารมณ์ของเราที่ส่งต่อคนอื่นมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน มันสะเทือนทั้งโลกและเราทำอะไรสะเทือนออกไปเราจะได้รับสิ่งนั้นสะท้อนกลับมา แน่นอนนะคะ อพอเราสมมุติเราปรับทุกข์กับเพื่อนเพื่อนเล่าเรื่องทุกข์ให้ฟังเราเกิดอารมณ์ความรู้สึกทุกข์ใจมากๆเลยโอ้ฉันแบบสงสารเธออารมณ์ความทุกข์เนี้ยจะยังอยู่กับเราค่ะจากนั้นเราอาจจะกลับบ้านกลับไปเจอคนในครอบครัวความรู้สึกหงุดหงิดความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเศร้ามันเกาะกินในใจเราอยู่เราจะสั่นสะเทือนเรื่องเนี้ยไปยังคนรอบข้างด้วยเฮ้ยรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกปิดปาดเออทุกคนเป็นนะทุกคนเป็น <laughs> ความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่อ่ะเป็นเป็นธรรมชาติของของเราทุกคนแต่พอเรารู้ว่าโอเคฉันเป็นอารมณ์นี้ขึ้นมาแล้วเราจะจัดการมันยังไงไม่ได้ไปต่อว่าตัวเองว่าทำไมมันอารมณ์นี้เกิดขึ้นกับฉันแต่ แล้วอารมณ์ไหนล่ะที่ฉันชอบตัวเองนี่นะคะคือวิธีการเปลี่ยนไม่ได้เอาพลังไปโฟกัสที่ฉันไม่ชอบอารมณ์นี้เลยอ่ะฉันไม่ชอบที่ฉันหงุดหงิดอ่ะแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดแล้วเรามาตอกย้ำไม่ชอบตัวเองอีกมันจะเกิดซ้ำๆแต่การที่เราค่ะไม่ไม่สนใจก็คือ การที่เราไม่อยากให้สิ่งไหนเกิด เราจะ ไม่ใส่ใจเลย เราจะเมินเลย ธรรมชาติของคนธรรมชาติของทุกสิ่งนะคะไม่ชอบการถูกเมินพอถูกเมินบ่อยๆถูกเมินคือไม่สนใจไม่พูดถึงไม่ส่องไม่เสพไม่ค้นว่าชีวิตคนนี้เป็นอย่างไรหรือไม่ค้นว่าเขาทำอะไรแล้วนะ เราจะไม่ส่องเลยนึกภาพออกไหมคะนี่คือการเมินค่ะพอเราเมินบ่อยๆความรู้สึกเราจะบอกเราเองว่าเธอไม่ต้องการสิ่งนี้สิ่งนี้จะไม่ถูกผ่านสายตาเราอีกค่ะ อย่างเช่นเราคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะกินอ่าหมูกระทะแล้วเราไป search หาหมูกระทะ พอเรา search หาหมูกระทะทุกอย่างถูกยิงมาที่เราเลยยิง ad ยิง ad มาที่เรา <laughs> มันเหมือนกัน เพราะเราต้องการสิ่งนั้น เฮ้ยฉันไม่อยากกินหมูกระทะแต่เราไป search หาอ่ะสมมติฉันไม่อยากกินแต่ในหัวนึกถึงเรื่องนั้น ความรู้สึกที่นึกถึงบ่อยๆจะถูกดึงถูกดึงดูดถูกว่าสัตว์ถูก ดึงดูดเข้ามา การที่จะทำยังไงให้สิ่งนี้หายไปให้สิ่งที่ฉันไม่ชอบหายไป จะไม่ต้องพูดถึงว่าเราไม่ชอบอะไร ทุกคนนึกภาพออกไหมปกติถ้าเราอยากให้บางสิ่งบางอย่างหายออกไปจากชีวิตเราหรือฉันไม่ชอบแบบนี้เลยฉันไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ที่มากระทำกับฉันเราจะไปโฟกัสแล้วเราจะไปรู้สึกว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้วะ ทำไมฉันถึงเจอเรื่องนี้ซ้ำๆวะแต่เราไม่อยากเจอนะ และเราก็เจอมันอีก เพราะเรายังไปโฟกัสอยู่เราคิดว่าเราไม่ได้โฟกัสนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงที่รู้สึกถึงที่ส่องที่เสพที่ค้นหาเรื่องนั้นจะเข้ามาไม่ใช่แค่ผู้คนนะคะโรคก็เหมือนกันทุกเรื่องอะอย่างเช่นโอ้ฉันกลัวจังเลยว่าโควิดจะถามหาฉัน สืบส่องเสพหาวิธีการรักษาไว้ล่วงหน้าแน่นอนค่ะถ้าไม่เราก็คนในครอบครัวเราจะเจอเหตุการณ์นั้นชัวร์เพราะพฤติกรรมการกระทำของเรา มันสะเทือนไปยังผู้อื่นและไม่ใช่แค่คนอื่นมันสะเทือนไปยังโลกใบนี้แล้วพอสะเทือนไปยังผู้อื่นมันถูกผ่านจากตัวเราที่เราเป็นคนปล่อยอารมณ์ปล่อยความรู้สึกปล่อยความหงุดหงิดเราจะสะเทือนออกไปสวัสดีค่ะเย้คิดถึงจังเลยนะคะโอ้นะสวัสดีอ้อมด้วยค่ะเออสวัสดี พี่อุ๋มอิมด้วยค่ะ <laughs> คิดถึงจังเลยนะคะ เออมาตื่นเต้นมากเรื่องนี้ตื่นเต้นมากนะคะ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้ยคิดฮอดนะคะ คิดถึงตลอดนะคะ เลื่อนเจอเฟซก็จะมีกดใจกดอะไรใดๆให้ <laughs> ให้รู้เสมอว่าคิดถึง ทำไมไม่ค่อยเห็นโบสวยจะไลฟ์แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่วงนี้ไลฟ์วันหยุดนะคะ เดี๋ยวจะมาบ่อยๆแล้ว เพราะว่าใน TikTok ก็เหมือนกัน ใน TikTok ก็จะไปช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะคะ หรือสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะนานไปใช่ไหมคะ <laughs> แล้วโบสวยไปขลุกอยู่กับอีบุ๊กนะคะ เออ <coughs> อ่ะก็เลยไอเลยนะคะ ไปขลุกอยู่กับอีบุ๊กไปนั่งทำแล้วแบบมันฟินมันก็เพลินเลยเวลาไลฟ์โบสวยก็อ่ะ อ่ะ moment ไหนฟินก็ทำ moment นั้นไปเลยนะ <laughs> อ่ะต่อเดี๋ยวช่วงนี้จะมาบ่อยๆแล้วต่อนะ การกระทำของคนอื่นที่เรารู้สึกว่ามีผลต่อเรา มันไม่ใช่มีผลต่อเราคนเดียว การกระทำของเราก็ไม่ได้มีผลต่อเราคนเดียว โบสวยจะบอกแบบนี้ สมมุติว่าเราทุกข์ใจมากๆเลย เราทุกข์ใจเรามีเรื่องทุกข์ใจเราอยากระบายให้ใครบางคนระบายผ่านโซเชียลหรือโทรไปปรึกษาใครบางคนคนคนนั้นได้พลังงานความทุกข์ไปกับเราด้วยต่อให้ใครก็ตามที่บอกว่าโอ้ฉันคิดบวกมากแม้ถ้าเราได้รับอารมณ์บางอย่างที่เศร้าที่ทุกข์ มันจิตของคนจะไปเกาะแล้วไปรู้สึกตามเรื่องนั้นทีนี้พอสมมติว่าเราโพสต์นะคะหรือเราเล่าให้ใครฟังก็แล้วแต่ พอเราเราพูดผ่านปากเราออกไปเนี่ยเรากำลังส่งพลังงานมันถูกสั่นสะเทือนค่ะไปยังอีกคนเหมือนการแชร์พลังงานให้เขาอะไรที่ส่งออกจากตัวเราเราจะได้รับสิ่งนั้นสะท้อนกลับความรู้สึกทุกข์มันไม่เคยหายไปเรื่องที่เราพูดมันไม่เคยหายไปนะคะเราจะรู้สึกว่าระบายแล้วสบายใจแต่มันไม่ได้หายไปนะ เพราะยิ่งพูดยิ่งโฟกัสยิ่งพูดยิ่งโฟกัสยิ่งพูดนั่นคือยิ่งโฟกัสทำไมไม่ออกไปสักทีหัวก็คิดถึงแต่เรื่องนั้นปากก็พูดถึงแต่เรื่องนั้นเริ่มเสพเริ่มส่องถ้าไม่อยากให้อะไรเกิด เราจะต้องเมินโดยการที่เมินคือเมินโดยไม่พูดไม่รู้สึกไม่เสพไม่ส่องไม่ดูสิ่งนั้นจะรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ต้องการจะไม่ถูกส่งเข้ามา เหมือนกันถ้าเราแบบโอ้ฉันอยากกินหมูกระทะฉันดู ดูบ่อยๆจะถูกยิง ad เข้ามาค่ะ แค่คิดก็ก็ยิง ad แล้วนะคะคุณ <laughs> แบบนั้นนะแต่ถ้าไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นจะไม่ถูกส่งผ่านสายตาเราค่ะนั่นคือเราจะไม่เห็นมันเลยทีนี้มันมันเป็นยังไงพอเราส่งอารมณ์นี้แล้วเราเล่าให้ใครบางคนถ้าใครบางคนรับพลังงานนี้ไป เขาจะมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องของเราไปคุยอ่ะกลับบ้านไปไปคุยกับคนในครอบครัว มันจะสั่นสะเทือนไปยังครอบครัวคนอื่นด้วยค่ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรานะแต่อารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ทุกข์ใจแบกรับความทุกข์ของเพื่อนอะสมมตินะเขาฟังเราเรื่องทุกข์ๆแล้วเอาไปเก็บคิดแล้วไปเจอครอบครัวอารมณ์ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันจะเกาะเรื่องราวลบๆเร็วมาก สั่นสะเทือนยังครอบครัวคนอื่นด้วยค่ะเห็นไหมคะนี่คือการสั่นสะเทือนของพลังงานการกระทำของเราหนึ่งคนไม่ได้มีผลต่อเราแต่มันสะเทือนกับโลกใบนี้ค่ะ มันสะเทือนกับโลกใบนี้ซึ่งมีงานวิจัยหลายงานมากนะคะที่พูดถึง ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพลังงานอ่ะทีนี้โบสวยเล่าต่อทีนี้พอคนนี้กลับไปบ้าน มันจะมีเรื่องที่บ้านเจอให้หงุดหงิดให้อะไรก็เริ่มสั่นสะเทือนอารมณ์เนี้ยไปยังคนในครอบครัวเป็นแบบนี้ พอคนในครอบครัวเจออารมณ์แบบนี้เริ่มสั่นสะเทือนไปยังผู้คนที่พบเจอที่ทำงานบ้างแหละปล่อยอารมณ์ลงที่ทำงานการกระทำยิ่งเราใส่อารมณ์รุนแรงเท่าไหร่แล้วส่งออกไปให้ผู้คนไม่ว่าเป็นการโพสต์การพูดหรือการแชร์ประสบการณ์เรื่องทุกข์ใจเพื่ออยากจะให้ตัวเองสบายใจค่ะมันไม่ได้หายไปไหนนะคะมันสะเทือนออกไปยังโลกใบนี้และสิ่งไหนที่เราส่งออกไปสิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาเสมอค่ะนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้พูดเวอร์นะคะที่บอกว่าออกแรงเท่าไหร่เราได้แรงกระทบกลับมาเท่านั้นค่ะมันมีทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ในแบบเขาทำกฎออกมาให้เราคำนวณแต่ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องเดียวกันนี่คือกฎเลยนะคะนี่คือกฎ ยิ่งเราสั่นสะเทือนเรื่องเหล่านั้นเรื่องไหนก็แล้วแต่สมมุติเราอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆแค่คนเดียวนะคุณทุกคน แค่คนเดียวที่มาฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขจังเลยอ่ะเฮ้ยฉันได้รู้ตัวเองแล้วมันถูกสั่นสะเทือนพอคลื่นพลังงานคนคนนี้ดีขึ้น เขาเริ่มจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนต่อให้ไม่ได้เปลี่ยนแบบทันทีแต่มันจะรู้สึกดีกับตัวเองคนที่รู้สึกดีกับตัวเองจะอยากทำบางสิ่งบางอย่างให้ผู้อื่น ทุกคนนึกภาพออกไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะคะ ความรู้สึกดีกับตัวเอง มันเป็นแบบไหนเหรอโบสวยก็เคยถามตัวเองมาตลอดการให้แบบไม่หวังเนี่ยมันเป็นยังไงวะฉันอยากเจอโมเมนต์นั้น คือ ถ้าเราทำกับตัวเองอะอย่างเช่นเราอยากให้อะสมมติเรารักใครสักคนคนในครอบครัวก็ได้ ถ้าเรารักเขาเราต้องการอะไรกับเขาคะ เราต้องการให้เขาดูแลตัวเองจริงไหม เราต้องการให้เขาพูดจาดีๆกับตัวเองเราต้องการให้เขามีความสุขสุดท้ายเนี่ยทุกคนต้องการแบบนี้ แล้วแล้วถ้าเราต้องการให้คนที่เรารักมากที่สุดเป็นแบบนี้แสดงว่าตัวเราก็ต้องให้แบบนี้กับตัวเองทีนี้พอเราทำแบบนี้กับตัวเองอะค่ะเราเราให้ตัวเองได้กล้าเป็นตัวเองได้สนุกได้ใช้ชีวิตแบบที่ฉันอยากทำจริงๆแล้วเราออกมาแบ่งปันเราอะนะ เราจะมีเราจะมีวิธีแบ่งปันในรูปแบบของเราค่ะ มันจำเป็นไหมต้องออกมาไลฟ์สดแต่ละคนไม่เหมือนกันแม้แต่ฝาแฝดยังมีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนกันเพราะทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองและทุกคนมาที่โลกใบนี้นะคะเราไม่ได้มาเกิดแล้วมาใช้แบบทุกข์แล้วเรามาแล้วเราเสียชีวิตนะคนทุกคนมีภารกิจที่มาค่ะ หมดเวลาเราจะจากไปแต่เราจากแค่กายค่ะจิตวิญญาณของเรายังเป็นจิตวิญญาณเดิมยังเป็นจิตวิญญาณที่ที่เปลี่ยนร่างกายไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่เคยตายจริงนะคะทุกคน นึกภาพออกไหม เออคือพอโบสวยศึกษาเรื่องนี้โบสวยรู้สึกโอ้ เฮ้ยมันเป็นแบบนี้เองเหรอเราเราต้องใช้เวลาในช่วงชีวิตนี้แบบเก็บเกี่ยวความสนุกอะที่ได้เล่นบนโลกใบนี้ และ ธรรมชาติของชีวิตเราเราจะเจอสุขทุกข์มาพร้อมกัน แต่มันจะตีกับสถานการณ์อย่างไรและมันจะทำให้เราเห็นว่าอ๋อถ้าความทุกข์เป็นแบบนี้แล้วอะไรล่ะที่ฉันต้องการเพราะเรามาเพื่อสร้างโลกของเราค่ะ เราบริสุทธิ์มากเราจำอะไรไม่ได้แต่เนื้อแท้แก่นแท้ของเราตั้งแต่มาเกิดเลยเราเป็นความรักเราเกิดจากความรักทุกคนและทุกคนเป็นแบบนี้หมดค่ะ พฤติกรรมบางอย่างอาจจะทำให้เราแสดงนิสัยบางอย่างแต่เนื้อแท้ของคนแต่ละคนนะทุกคนคือความรักคือความเมตตาคือคนดี ถ้าเราเผลอหลุดนิสัยคำพูดที่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองบางค่ะทุกคนลองสังเกตเราว่าใครบางคนเราเตือนใครบางคนเราแบบด่าออกไปอ่ะ เราเป็นคนแรกที่รู้สึกไม่ดี เพราะมันขัดแย้งกับตัวตนข้างในเรา แล้วจะทำยังไงล่ะเราจะตอกย้ำตัวเองไหมไม่สิ่งแต่ก่อนโบสวยแบบเฮ้ยทำไมฉันพูดแบบนี้อีกแล้ววะแต่วันนี้เรารู้ว่าโอ๊ยฉันหลุดคำพูดนี้ แล้วนิสัยแบบไหนล่ะที่ฉันต้องการแล้วอารมณ์ไหนที่ฉันอยากจะรู้สึกกับตัวเองล่ะ ฉันอยากจะรู้สึกเห็นคุณค่าฉันอยากจะรู้สึกเป็นความรักเออฉันจะทำยังไงอะเห็นไหมคะมันจะมีคำถามเพื่อถามตัวตนข้างในของเราและเราจะเป็นคนตอบเองทุกคนรู้ไหม ความสำเร็จหรือหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกอย่างทุกซีเคร็ตทุกความลับแน่นอนเราอาจจะมีพี่เลี้ยงคอยบอกทางแต่ทุกอย่าง ถ้าเราถามตัวตนข้างในของเราได้คำตอบทุกคำถาม สิ่งที่ฉันได้ยินมานี้ใช่หรือเปล่าความรู้สึกเรานะคะเจ๋งมากๆเลยถ้าเราจับตามความรู้สึกเราจะรู้เลยบางอย่างที่เราได้ยินมา เรารู้สึกไม่ดี แต่เราก็กระทำนะแต่ลึกๆข้างในมันขัดแย้งความรู้สึกไม่ดีคือตัวตนข้างในเราบอกว่านั่นไม่ใช่ทางแล้วนะนึกออกไหม เหมือนเราว่าใครบางคนแล้วเรารู้สึกไม่ดีตัวตนข้างในเรารู้ที่รู้สึกไม่ดีเพราะนั่นไม่ใช่ตัวตนลึกๆของเราไง เขาก็บอกทางเราแล้วว่าเธอไม่มีทางมีความสุขได้จากการที่เธอว่าคนอื่นอยู่แบบนี้ไม่มีทางค่ะทุกคนทุกอย่างเลยนะต่อให้เราไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเรา ถ้าเราเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเองโบสวยเห็นจากประสบการณ์เห็นจากเหตุการณ์สถานการณ์นะคะ หลายๆคนที่เข้ามาแบ่งปันให้ฟังหลายๆคนที่โบสวยเฝ้าสังเกตการตัวเองด้วยนะเฝ้าสังเกตการตัวเองนะคะแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคน เพราะการกระทำของเรามันมีผลต่อโลก ต่อโลกเลยนะคะ และการกระทำไหนที่เราทำออกไปค่ะมันสะเทือนอ่ะถ้าใครมาใหม่ย้อนฟังตั้งแต่ต้นไลฟ์เราจะเห็นเลยว่าแค่การกระทำ ของเราอย่างของเราเนี่ยที่พูดไปกับคนอื่นที่โพสต์แล้วที่ส่งผ่านให้คนอื่นเนี่ยคนอื่นสามารถรับพลังงานแล้วไปส่งผ่านแบบเนี้ยสะเทือนออกไปให้กับใครบ้างและ มันจะสะท้อนกลับมาที่เราเท่านั้น หมายถึงแรงที่เรากระทำออกไปสิ่งพฤติกรรมบางอย่างที่เรากระทำออกไปนะคะมันจะสะท้อนกลับมาเท่าเท่ากับที่เราส่งออกไปเท่านั้นเลยเท่าเท่าตัวเลยเท่าเท่ากับที่เราส่งออกไปเลยนะคะได้รับมาแน่นอน เหมือนกับที่เฮ้ยฉันฉันอยากว่าคนนี้อ่ะสมมติ ทุกทันที ที่เราทันทีก่อนเลยหงุดหงิดปุ๊บทำไมทำไมทำไมคนนี้แบบขัดตาจังเลยหงุดหงิดปุ๊บคนที่ได้คือคนแรกคือเราค่ะ มันมันเร็วขนาดนั้นค่ะและเราจะเจอเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกและเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงให้ความรู้สึกที่เรารู้สึก กลายเป็นรูปธรรมกลายเป็นรูปธรรมคือจับต้องได้ สิ่งที่จับต้องไม่ได้สร้างสิ่งที่จับต้องได้ขึ้นมาเราคิดว่าเราจะเห็นสิ่งของก่อนเราค่อยเชื่อว่ามันมีอยู่จริงแต่ที่จริงแล้วเราสั่นสะเทือนมันด้วยพลังงานในตัวเราปล่อยออกไปซ้ำๆถี่ๆซ้ำๆถี่ๆจนมีใครบางคนที่เป็นคลื่นที่เขาต้องการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเขาไม่ได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาโดยบังเอิญเพราะทุกอย่างมีเจ้าของเสมอมีใครบางคนอยากได้บางอย่างและบางอย่างก็ถูกสร้างขึ้นมาให้เข้าคู่กันค่ะคลื่นที่เราปล่อยเสาส่งสัญญาณออกไปบ่อยๆถี่ๆไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรเราจะไปจูนติดกับคลื่นเดียวกันเท่านั้น หงุดหงิดจังเลยทำไมแบบนี้ทำไมฉันต้องซวยแต่เช้าและวันทั้งวันจะเป็นวันที่เจอเรื่องซวยมันจะไม่ใช่แค่วันเดียวมันจะเหวี่ยงอารมณ์เราไปวันพรุ่งนี้มันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมันจะเหวี่ยงเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าไม่หยุดที่เสาปล่อยสัญญาณคือตัวเราค่ะ อารมณ์ของเราค่ะโบสวยโบสวยพอโบสวยฟังเรื่องนี้โบสวยไม่ใช่แค่ฟังนะทุกคนโบสวยได้ฟังได้ดูได้ได้ดูงานวิจัยมีงานวิจัยมามามาสนับสนุนน่ะ ทุกคนรู้ไหมคะอารมณ์มันสำคัญมากแม้กระทั่ง โบสวยฟังคลิปคลิปหนึ่งเนาะ แล้วเขาพูดถึงเรื่องงานวิจัยอะ งานวิจัยที่เอาเด็กอะทุกคนเด็กที่เป็นเด็กวัยวัยแรกเกิดอะเนาะ วัยแรกเกิดอย่างเงี้ยแล้วเอามาให้ ความรู้สึกมันถูกส่งผ่านตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ อารมณ์ของพ่อแม่ต่อให้พ่อแม่ไม่พูดแต่ถ้าความทุกข์ใจมันเกิดขึ้นมันส่งผ่านเด็กคนนั้นที่พ่อแม่ได้อุ้ม ความรู้สึกทุกความรู้สึกส่งผ่านยังลูกแม้ไม่ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ เออเราได้รับมาตั้งแต่ตั้งแต่ นั้นเลยนะโดยโดยงานวิจัยเนี้ยโบสวยได้ยินมาแล้วโบสวยทึ่งมากเลยเนาะคือเขาเอาเด็กสองกลุ่มค่ะเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้คนที่ ก่ออาชญากรรมแบบนี้ค่ะ อุ้ม แล้วเด็กอีกกลุ่มเนี่ยให้คนที่เป็นทนายเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยมาอุ้ม พอระยะเวลาผ่านไปเนาะก็ทดลองไปผ่านไปปรากฏว่าเด็กสองกลุ่มเด็กกลุ่มที่ให้คนที่ก่ออาชญากรรมอุ้มมีโอกาสที่จะติดยาที่จะติดยานะคะมากกว่า แล้วเด็กคนที่ให้ หมอให้ ทนายให้ศาสตราจารย์อุ้มมีโอกาสที่จะจบมาแล้วได้รับการศึกษาสูงๆสติปัญญาสูงมากกว่า อุ้มนะคะคุณโดยที่ไม่ได้พูดนะ แค่พฤติกรรมบางอย่างที่เขารู้สึก ที่ตัวตนคนคนนั้นเป็นอุ้มเด็กคนนั้นนะคะ นี่เป็นเหตุผลนะคะทุกคนมีผลต่อโลกหมดนะ <laughs> แชร์สนามพลังงานกันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ ลองสังเกตสิทำไมเด็กบางคนไปที่โรงเรียนจึงเจอ ถึงเอาพฤติกรรมบางอย่างกลับมาด้วย เพราะเพราะพฤติกรรมเพราะอารมณ์เพราะความรู้สึกเขาซึมซับเขาได้รับมันมาด้วยเห็นภาพไหมคะ เห็นภาพไหมได้ได้รับมาด้วยค่ะหรือบางคนทำไมมีอาการแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลย ต่อให้แบบโอ้พ่อแม่จะดูรักกันแค่ไหนนะต่อให้พ่อแม่บอกว่าเราอย่าทะเลาะกันให้ลูกเห็นนะ แต่ความรู้สึกลึกๆทุกข์ใจขัดแย้งกันเขารับรู้ได้นี่คืองานวิจัยเลยนะทุกคนลองไปลองไปหาข้อมูลดูนะคะโบสวยชอบดูเพื่อที่จะมาเป็นหลักฐานให้สมองว่าเห็นไหม และโบสวยมาสายวิทย์เนาะแต่บางอย่างวิทยาศาสตร์ก็เพิ่งพิสูจน์ได้ ในยุคที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะคะจะเป็นยุคของสงครามที่เกี่ยวกับจิต จะไม่ใช่สงครามที่เอาอาวุธมาฆ่ากัน แต่ใช้พลังของจิต มาทำให้อีกฝ่ายแย่ลงได้ทุกคนไปดูนะในในข่าวก็ลงนะคะเอ่อน่าจะเป็นที่ไหนนะรัสเซียหรือเปล่าโบสวยไม่แน่ใจนะข้อมูลแต่มีข่าวที่เอาลง ว่าเนี่ยจะเป็นสงครามที่เกี่ยวกับจิตแหละพลังจิตแหละซึ่งวิทยาศาสตร์นะทุกคน วิทยาศาสตร์ก็ยังแบบค้นเรื่องนี้อยู่มีน้อยมากที่นักวิทยาศาสตร์เราก็จะสนใจเรื่องนี้นะแต่ก็ยังมีอยู่นึกภาพออกไหมคะเออเรื่องนี้มันแบบโอ้มันลึกซึ้ง <laughs> แต่โบสวยก็สนุกนะคะใช้วิจารณญาณในการฟัง แล้วไม่ต้องเชื่อในครั้งแรกแต่เราต้องลอง คิดดูว่าทุกๆความคิดของเรามันเกิดขึ้นจริงในชีวิตเราจริงไหม ทุกความรู้สึกที่ปล่อยออกไปมันเกิดขึ้นจริงไหมอายกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเช้าโบสวย อ่าโบสวยไปจะไปเติมน้ำมันใช่ไหมในหัวมันแวบขึ้นมาตอนช่วงที่ขับรถอยู่เนาะมันแวบขึ้นมาว่าเฮ้ยคิวต้องแบบเห็นเห็นภาพเลยนะมันแวบแวบเดียวเองนะทุกคนว่าโอ้คนเยอะแน่เลยแค่นี้เองนะทุกคนไปถึงโอ้โห แถวปกตินะคะแถวปกติก็คือจะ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 เรียงกันแบบมันแล้วแต่อารมณ์ในแต่ละวันนะ เรียงมาจนถึงจะหน้าประตูปั๊มอะทุกคนนึกออกไหมหน้าประตูที่เป็นทางเข้าปั๊มมาทุกคนก็เลยไม่เติม มันเลยรู้ตัวเองว่าสุดยอดมากเลยเนาะจิตใต้สำนึกของฉันนะเธอนี่เจ๋งว่าแวบมาปุ๊บรู้เลยว่าชัวร์ภาพมันขึ้นเลยนะคะมันมันรู้สึกมันรู้สึกก่อนมันรู้สึกขึ้นมาว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนั้นมันจะเป็นแบบนี้ค่ะโดยบังเอิญตัวตนข้างในเราจะบอก เจ๋งมากนะคะเออ อ่ะโอเคไหมคะทุกคนตื่นเต้นนะ <laughs> พูดคนเดียวนะ <laughs> อ่ะโบสวยเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตรงเนี้ย จะได้บางสิ่งบางอย่างจากไลฟ์ไลฟ์นี้ แล้วทุกคนนะไม่ต้องเชื่อในครั้งแรกหรอกเพราะโบสวยเป็นคนหนึ่งที่โคตรตรรกะพูดแบบนี้เลย โคตรแบบตรรกะโคตรอีโก้โคตรหาเหตุผลเออคำว่าโคตรอาจจะอ่ามันไม่ได้เป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะ <laughs> โคตรในของโบสวยก็คือมันมากเป็นแบบนั้นมากๆเลยนะคะตรรกะเยอะอีโก้เยอะแล้วก็มีอัตตาอัตตาคือนี่คือฉันสุดท้ายแล้วเราก็ถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรวะ ฉันต้องการแบบ อะไรกันแน่นึกออกไหมคือสุดท้ายเราก็ถามพอ moment หนึ่งที่เราเติบโตขึ้นมาแล้วเราก็เห็น การการ เห็นการใช้ชีวิตนะคะบางอย่างแล้วเราก็ถามตัวเองว่าเราอยากได้จริงป่ะสิ่งเนี้ย <laughs> เออมันมันมีการแข่งขันกันจริงไหมที่จริงโลกใบนี้มันไม่มีการแข่งขัน ถ้าอยู่ในความรู้สึกของการแข่งขันเราคือคนที่ขาด ถ้าคนหนึ่งได้ไม่ได้มีคนใดที่เสียประโยชน์นะคะ แต่เราถูก บอกว่าเฮ้ยถ้าคนนี้ได้เราจะต้องเสียบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีเสียประโยชน์ถ้าเราเอาใจไปแตะที่ความรู้สึกยินดีได้สิ่งดีๆมันจะเข้ามาอาจจะไม่ใช่ในงานของเราก็ได้แต่ทางอื่นก็ได้นะคะ มันมีการไหลหลายช่องทางอยู่โอเคไหมคะอ่าโอเคนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวโบสวยไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ